Every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming.
นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง
ก็ ครับผมก็พบกัน
ในรายการ Linking 4 และกับผม
ครับผม คุณทัศน์นะฮะ
ดูดิ
วันนี้เราก็มาเล่น
เร็ว
EP 2กันนะฮะ ก็คือ map นี้เป็นมินิเกมนะครับ
รีวิว
Win the mini game get the prize you make
อ๋อ
end
ชนะเกมเพื่อได้รับรางวัล ประมาณนั้นแหละ
อ๋อใช่ครับ
ดู
ก็ยินดีต้อนรับสู่มินิเกม Village by เมื่อกี้โอเค
ใครมักกี้วิทย์มาอย่างกับวัดวาย
แล้วไอ creeper อะไรเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็คือ map มันใหญ่มากนะโห ดูรูปร่าง map ก็รู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวโฟคีอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ก็อยู่ข้างหน้าไอ้หลังคุณเนี่ย
เอาอีกแล้ว
โอ้ creeper มันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยว ออกก่อน
โอ้ย
แหลกนะครับ ผมออกไปก่อนสักนิด
หนักมาก แบบนี้ผมโหลดนานมากนะครับผม
เดี๋ยว
โคตรจะนานเมื่อกี้กูเจอ creeper มันขี่อยู่ อะไรวะเนี่ย
นั่น
เนี่ยมันจะทำยังไงอ่ะ
มึงปิดเน็ตอะ
อ๋อเน็ต
เอาอีกแล้ว
นิดนึงนะครับเน็ต เดี๋ยวเน็ตมันก็เชื่อมเองอะ ดู
เหลือ เนี่ยดูนี่ ผลงานชิ้นอะไรนะ ผลเชื่อม
แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราขอตัด
ตัดคลิปก่อน
ฉากก่อน เอาละครับก็มาต่อ
นะครับพอดีนี่ อู้อู้อู้ อุ้ยอุ้ย ภารกิจแรก <laughs> เลยค่ะ
โอ้โห ดูรูปร่างแมปแม่งโหดมาก
อ๋ อ เหี้ยไปแล้วโฟ
อย่า
แกไปดักทางนู้นเดี๋ยวเขาดักทางนี้
เดี๋ยวเนาะเราลองสำรวจในบ้านนี้ก่อนไหม
เดี๋ยวเขาฆ่ามันเกลียดมัน มันชอบทำลายบ้านกู ไปสำรวจอ่านสิ
เราจะลอง อะไรปะเนี่ยบ้านเอ็ม
แมคโดนัล แมคโดนัลแมคโดนัลของดิ
โอ้โห
เดี๋ยวเข้าทางนี้เชื่อเขาดิ
แบบอะไรวะเนี่ย
แม่แมคโดนัล เมื่อกี้มันเขียนแมคโดนัลอะ
โอ้ยนี่มันเขาวงกตว่ะออก
ทำไมอะ
เขาวงกตเขาวงกตออก
ก็จะเล่นไม่ใช่เหรอ
เราเป้าหมายเราตรงไอ้นั่นไอ้ตู้กระจกนี่
ไอ้ห่า ไป
โอ้ยเร็วๆรีบไปตรงไหนทางนี้วะ
เข้าทางไหนทางนี้ไงโฟเจอทางเข้าแล้ว
เร็ว
ลาวาปาร์คเอา
เร็ว
เฮียอุ้ย
อุ้ย เร็ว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 โอเค
เอา ชิบหาย
อย่าเดี๋ยวตาย
บ๊ายบายโฟ
อย่า
สุดยอดสุดท้ายนี้
อ้าว
ว่ายลาวาตาย พอดีมันเย็นผมเลยไปว่ายลาวา มันจะได้อุ่นขึ้น
เร็วรีบเข้ามาดู
โอ้เนี่ยก็มีน้ำอยู่ข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดเขาวิ่งออกมาทันเราอาบน้ำตรงนี้ก็ได้
เร็ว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 รีบเข้ามาเร็วไอ้เหี้ยเต็มเลยโอ้ยโอ้ย
อีเหี้ยอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยทาน
ล่อมันให้ตกล่อมันให้ตก
เออ
ล่อมันให้ตกน้ำอ่ะมึงไปฟันมันเหรอ
เออ
ไอ้สัตว์มันเป็นพวกรักสงบถ้าแกไปทำมันมันก็ถ้าเกิดแกไม่ทำมันอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาไม่ได้ฟันพริกนะไอ้ตัวพิกแมนอะไม่ได้ฟันดูดิมันเดินเข้ามาฆ่าเองอะ
อย่าทำเลย อุ้ย ทำไงวะด่านนี้ ให้เล่นไงเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
อู้หรือว่าให้กระโดดวะ
นั่นไงตรงนั้นไงเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ นี่ไง
โอ้
โอ้โห
ปิ๊กแมน
ใจเย็นใจเย็น
วิ่งออกมาให้ทัน้
โอ ยโอ้ยมันตกลาวาไม่ตายวะ
เอาเลย หนทางสุดท้าย
ทำไมวะ
จบ
<laughs>
ปิด แองเจลโคตรโกงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่สนใจซอมบี้ไม่สนใจนี่ โอ้ กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
นี่เว้ย
เฮ้ยยากน่าสนใจนะ
เฮ้ยเนี่ยเขาอยากเห็นนะ มันเหมือนมี
เฮ้ยต้องมานี่ต้องมานี่นี่ดูเขา
เฮ้ออึ๊บ มันมีอะไรอยู่ตรงนี้
เออ ต้องมาแถวนี้
แองเจลวีดีสล็อตกายเอ็เพลงนะ
มาแล้วครับมาเลย
หนูให้กูตายเลยขึ้นได้ไหมยากไหม
น่าจะยากกว่าดูจากสภาพเวลาการขึ้นน่าจะยาก ยากจริง <laughs> ขึ้นไปก่อนเลย ไปเลย เอ้ย
พลาดแล้วแก้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเว้ย
ลิงกิ้งโฟตาย เฮ้ย คุณดาตายด้วย
เออ
พอเถอะไปเล่นอันอื่นเถอะ
เออมันต้องรีวิวนะ
ฮะจะเอาให้ได้เลย
เออเอาให้ได้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ไอ้เหี้ย กูคงไปได้ยากเลย อ๋อ ดูเซียนเซียน โอ้ย
เฮ้ยไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เละเลยกู
ต้องให้ได้วะ
อนาคตของเซียนดับวูบ
เนอะ เฮ้ยจุบเฮ้ยโอ้ยกระตุกโอ้ย
ตาย
เออ
น่ะมันเห็นมีตรงนั้นด้วยนะ โอ้ยโอ้ย
แบบนี้เนอะ
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรไม่รู้แต่ไม่น่าคุ้มค่ากับการรอคอย
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
อ๋อเขารู้แล้วรางรถไฟ
ทำไมเหรอ
เอาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงโฟอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเอารถไฟไปรับนี่แหละ รู้แล้วมันต้องใช้รถไฟไงขี้เกียจเดินไปเดินมา เขารู้แล้ว ไป
ยังไงวะ
แล้วก็ต้องไปรับไปส่งไงขี้เกียจไง เออมาปุ๊บพอไม่ต้องลงนะเดี๋ยวมันจะจอดเอง ชิง เทียบท่าชานชาลานี่แหละมันจะได้เร็วไง
เออจริงกูก็ต้องผ่านไอ้ที่นี่ได้ก่อน
ผ่านไอ้เหี้ยนี่ให้ได้ก่อน
เฮ้ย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 โน เฮ้ย
โน
เฮ้ย โอ้
ไปเดี๋ยวเขาเป็นคนรับส่งเลอะเลอะเลอะอุ้ยขอ
อย่า
ได้แล้วครับ รถไฟไปส่งคุณแล้วครับ ล้อเล่นมันมีน้ำอยู่ตรงนี้โฟ นี่ไง
ไหนวะ โอ้ยเหี้ย
เอ๊ะในน้ำมีไก่ โอ้โอ้บอกมาอีกอะ เฮ้ยเขาว่าเข้าเขาเดี๋ยวเขาเข้าของวงกตเดี๋ยวมารีวิวของวงกต เผื่อจะชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วง
โอ้ไอตรงนี้ได้อยู่นะ
ได้ไปตรงนี้
เนี่ ยได้เฉยเลยเนี่ย
เนี่ย ดึงดึงดึง
แล้วก็จะมาดูความยากของมันนะครับผมทำไมแมปไอคนเล่นมันทำไมคนสร้างมันทำไมมันทำอะไรด้วยโอ้โห
โอ้โห เอามาเป็นครีเอทีฟก่อนเว้ย
โอ้โหชิบหาย เราไปดูความยากของมันนะ
ติงตึ้งโอ้โห
ไอสัตว์เอ้
คือถ้าเราเป็นมา
ย
เฮ้ยยังมีตรงนี้อีกว่ะแล้วไงต่อวะ เฮ้ย โอ้ให้เกาะเหล็กไป
ไหน
เนี่ย ให้เกาะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยโอ้ยล่วง เนี่ยมันจะมีแบบเป็นเหล็กๆอยู่อะเป็นรั้วเหล็กอะเห็นไหม
โอ้โห
เป็น survival 2คลิปยังไม่จบเลย
<laughs>
เฮ้ยรางวัลคืออะไรโฟเปลี่ยนเป็น survival ดิ
ทำไมอ่ะ
นี่ มีกล่องอยู่
กดเข้าไปดูอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวได้นึงนะขอสำรวจก่อน
โคตรเท่
ไหนว่าเกาะเหล็ก
กอง
ไหนก็มาขึ้นมาตรงนี้
อยู่ในบ้านหลังนี้ มันจะมีของขุมทรัพย์นะครับ
ไอสัตว์เราเล่นให้ขึ้นนี่ได้ที่ โอ้มัน
ดูดิ
ไหน
เนี่ย เอาเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกล่องนี้นะว่ามีอะไรเดี๋ยวจะขอตัดก่อน
เดี๋ยวขอหยุดคลิป
เราก็จะมาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้มีอะไร
โอ้ยึดแค่
ไม่มีอะไรเลย มีแค่ดาบเล่มเดียวเนี่ยนะ อะไรเนี่ย อ้าวอ๋อมันให้อ๋อมีดาบเพชรด้วยใช่ไหม
อุ้ยแล้วก็จะกลับไงเนี่ย
คือที่ขึ้นมานี่คือให้ของแค่นี้เหรอ
เอาเนี่ยกล่องเกาะเพชรด้วย
เอาเหรอให้มาแค่อันเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย กูรู้แล้ว เหตุผลประการจริงของมันอะ กูเห็นมันจะมีอะไรสักอย่าง ให้กระโดดลงไปเชื่อกูนี่ โคตรโกงอะ
ทำไมอ่ะ
What the fuck
เออ
จบเลย
โอ้ย
ไปเล่นอันอื่นเถอะ
เดี๋ยวเราก็รีวิวต่อ เฮ้ย
อ้าว ก็ต้องคนที่มีจุดเกาะเพชรไง
เออ
ไอ้มึงไปมึงไป มึงไป
แล้วก็ยอมโอ้เออเออยาย
เอ้ากูต่อยทีเดียวก่อน ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยนุมวยไทยไฟท์
เอ้ย
ไทยไฟ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ
อยู่ในน้ำได้เปรียบ
เออ
อยู่ในน้ำ
ขึ้นเลยสิ
มาดิไทยไฟเอง ไทยไฟ กูสิทธิ์บัวขาว
ได้ดิได้ดิได้ดิ
กูหนีแล้วกูไม่ใช่สิทธิ์บัวขาว
ได้ดิ
ไปให้โฟไปรีวิว
ก็
นี่แมคโดนัล เออไอสัตว์ เอาต่อยกูทำไม ต่อให้เชือกมันเสีย
โอ้ยโอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยเอา
เอาไปเถอะ จะเข้า
เราก็จบคลิปเป็นอันนี้นะแบบเหี้ยมาก <laughs> มีคนสร้างโห
เฮีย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 
ก็รูปร่างแบบก็ไปโหลดกันได้ที่
ไม่ค่ะแมปฟอร์ไหมครับ
ในแอป ครับในแอปที่ชื่อว่า Map for Minecraft ใน Google Play นะฮะ
เพื่อนๆคงจะรู้กันอยู่แล้วอ่ะ
ครับเพราะมันฮิตมาก
มันฮิตมาก
โอเคนั้นเราก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive. And I'm gonna hide.